กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกม Wuthering Waves อีกแล้วนะครับนะ ก็วันนี้มาจะทำคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าขี้เกียจทำคลิปยาว <laughs> เรียกว่าไม่มีอะไรจะลงก็เลยทำสั้นๆนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน เมืองนะครับนะมานั่งแบบ ทำ quest อะไรในเมืองของผมนะ แต่ว่าผมไปเจอ กิจกรรมหนึ่งเรียกว่ากิจกรรม มัน เป็นมินิเกม ผมเรียกว่ามินิเกมแล้วกันนะ คือให้เราทำ challenge นะครับนะวิธีการเล่นก็ไม่ยากครับนะ ก็ กดเข้าไปดูเลยกันนะ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ใกล้ๆกับร้านของกล่องของขวัญเนี่ยครับ ถ้าเข้ามาคุยกับ NPC ตรงนี้นะเขาก็จะให้เราขึ้นไปบนเกาะ นะครับนะ ประมาณนี้ แล้วก็เขาจะบอกว่าให้เรา backflip ก็คือ กระโดด ขวาประมาณนี้นะครับ โดยห้ามตกจากกล่อง ถ้าตกจากกล่องก็ถือว่า fail นะครับนะ ก็เกณฑ์ขั้นต่ำครับ เขาให้ 5 ครั้งนะครับ แต่ถ้าทำ10 ครั้งได้ก็จะได้กล่องเพชรมา2 กล่องนะครับนะก็แค่กระโดดไปครับ แล้วก็ backflip ไป คือขั้นต่ำคุณทำ10 ครั้งไปเลยก็ได้นะครับนะ ก็แค่ระวัง อย่างเงี้ยอย่าเผลอไปกดไอ้พุ่งแบบหน้าอย่างเงี้ย มันจะมีจังหวะเราเผลอเผลอนิดเดียวแล้วก็จะไปเลยนะครับนะแต่ว่ามันตราบใดที่คุณยังไม่แตะพื้นด้านล่างอ่ะ คุณสามารถล่อน กลับมาได้ ถ้ากลับมาได้ครับ แต่อาจจะต้องบนกล่องเลยนะ แต่ว่ามันก็ลงไปเลยครับนะ มันไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะ ก็มันจะมีระดับตั้งแต่ easy ปานกลางนะครับ middle นะครับ แล้วก็ระดับยาก นะ ระดับยากมันก็จะเป็นเหลืออยู่กล่องแบบแท่นเดียวให้เรากระโดดแบบเนี้ยนะ ประมาณนี้ ก็เทคนิค ก็ไม่มีมากครับนะ ก็คือกะจังหวะดีๆครับนะ แต่ผมชอบอยู่ให้มันอยู่ตรงมุมกล่องนะครับนะ
Speeding up.
คือเวลา จังหวะที่ตัวละครเราลงมาแล้วเรากดเดินหน้าครับ
Speeding up.
มันจะการพุ่ง speed ครับนะมันจะวิ่งอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเราปล่อยระหว่างที่ลอยตัวแล้ว backflip มาครับกด W ค้างไว้ก็ได้ มันก็จะพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ถ้าเป็นกล่องเดียวนี้คือมันก็กะจังหวะนิดนึงครับนะ
Speeding up.
จริงๆทำช้าๆก็ได้นะ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ น่าจะทัน นะครับนะ ก็เนี่ย เอาง่ายๆครับ คุณฝึกระดับ 3 ก่อนเลยก็ได้นะครับนะ คุณฝึกระดับ 3 ก็ได้นะครับ ระดับอื่นก็จะง่ายเอง ไม่ใช่ปัญหา โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะมาทำนะ ก็คือทุกระดับนะครับ ก็จะได้ประมาณ2กล่องนะ ก็จะมีกล่องมา มันจะเกิดตรงนี้แหละตรงนี้ประมาณรวมๆแล้ว6กล่องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพชรได้เท่าไหร่เพราะผมก็ไม่ได้เช็คดูเหมือนกัน
Speeding up.
แล้วกดอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวนะครับว่าหวังว่าทุกท่านคงจะชอบว่าคลิปประมาณนี้แบบสั้นๆแล้วกันนะ ก็กับผมเช่นทีครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้า ที่ชอบกดไลค์ subscribe นะครับ อย่าลืมนะพลาดครับเรามามีสะอาดด้วยครับ <laughs> ปิดปากจมูกครับเวลาออกไปไหนช่วงนี้อากาศร้อนๆสลับกับฝนก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับกับผมเช่นทีครับกราบสวัสดีครับ
You're so